GPS Test Drive
เก๋งคอมแพครุ่นใหม่โปรตอนเพรเว่รถยนต์สัญชาติมาเลเซียที่มีพื้นฐานการพัฒนาทางวิศวกรรมเดียวกับ MPV Exora ที่เราเคยนำเสนอทั้งแพลตฟอร์มและระบบขับเคลื่อน ด้านหน้าเน้นการผสมกันระหว่างเส้นตรงและเส้นโค้ง ฝากระโปรงหน้ายกสันตรงกลางและเล่นระดับไล่สูงสู่ด้านข้าง ขอบฝากระโปรงด้านหน้าตัดตรงรับกับโคมไฟแบบชิ้นเดียวแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟหรี่ daytime แบบ LED กระจังหน้าติดตั้งโลโก้พร้อมเส้นโครเมียมโค้ง ด้านล่างของกันชนเว้นช่องรับอากาศ ตรงกลางบุตะข่ายลายรังผึ้งสปอต ประกบข้างด้วยสปอตไลท์ทรงกลม ด้านข้างสปอตด้วยโป่งล้อและหลังขนาดใหญ่กลมกลืนไปกับตัวถัง มีเส้นคู่ลากจากด้านหน้าไล่สูงขึ้นสู่ด้านหลัง เน้นดีไซน์ตัวถังที่เป็นทรงลิ่มล้อแม็ก 6.5 x 16 นิ้ว พร้อมยาง 205 55 R16 ลายออกแนวหรู กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวและพับอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ และจะกางออกอัตโนมัติเมื่อรถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกิน 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือกดสวิตช์กางกระจกเองก็ได้ ด้านท้ายยกสูงขึ้นเล็กน้อยและติดตั้งสปอยเลอร์แนบไปกับฝากระโปรง ไฟท้ายทรงแบนติดตั้งในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูง ตัวโคมเล่นลายเส้นต่อเนื่องกับกันชนท้ายมีมิติตัวถังยาว 4,543 มิลลิเมตร กว้าง 1,786 มิลลิเมตร สูง 1,524 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,650 มิลลิเมตร ใหญ่กว่าเก๋งรุ่นพี่อย่างพอโซนาทุกมิติ และถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาด เพรเว่จะได้เปรียบเรื่องความกว้างและสูงโปรตอนเพรเว่แบ่งทำตลาดเป็น 3 รุ่น คือ Standard Executive และ Premium โดยทุกรุ่นมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตร แต่ 2 รุ่นแรกจะใช้เครื่องยนต์รหัส Campro IAFM 109 แรงม้า ไร้ระบบอัดอากาศ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และอัตโนมัติแบบ CVT รุ่นพรีเมียมใช้เครื่องยนต์ Campro Charge Fuel Efficiency แบบ 4 สูบ DOHC 16 วาล์วเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด 138 แรงม้าที่ 5,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 205 นิวตันเมตรที่ 2,000 ถึง 4,000 รอบต่อนาที ประกบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เครื่องยนต์ 1.6 ลิตร ถูกรีดกำลังด้วยเทอร์โบ ส่งให้ม้าทั้ง 138 ตัว ปล่อยพลังเต็มสูบตั้งแต่รอบต่ำ การออกแบบภายในโดยรวมดูดี เบาะนั่งหุ้มผ้า ฝั่งผู้ขับ ปรับสูงต่ำได้ มีที่เท้าแขนตรงกลาง เปิดเป็นที่เก็บของได้ เบาะหลังมีพื้นที่วางขา และพื้นที่เหนือศีรษะ กว้างขวางพอควร เบาะหลังแยกพับได้ 60-40 ระบบความปลอดภัยมาครบๆด้วยแอร์แบ็ก6ใบ แบ่งเป็นคู่หน้า2ด้านข้าง2และม่านนิรภัยอีก2ใบซ้ายและขวา พวงมาลัยสปอร์ต3ก้าน หุ้มหนัง ปรับสูงต่ำ มีแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย จะทำงานเต็มรูปแบบเมื่อเลื่อนคันเกียร์ไปที่โหมดบวกลบ และเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายควบคุมระบบโทรศัพท์ที่เชื่อมต่อด้วยบลูทูธ ฝั่งขวาควบคุมชุดเครื่องเสียง ก้านบนคอพวงมาลัยสไตล์ยุโรป ฝั่งขวาควบคุมที่ปัดน้ำฝนระบบอัตโนมัติ ฝั่งซ้ายควบคุมสัญญาณไฟหน้าระบบอัตโนมัติ และไฟเลี้ยวที่มีระบบกระพริบ ชุดมาตรวัดทรงกลมออกแบบเรียบๆ ใช้ไฟส่องสว่างสีส้ม ตรงกลางมีมาตรวัดดิจิทัลแสดงระบบน้ำมันเชื้อเพลิงและอุณหภูมิ ด้านล่างเป็นจออเนกประสงค์ที่เรียกว่า SID หรือ Smart Info Display ควบคุมด้วยสวิตช์บนหัวก้านที่คอพวงมาลัยฝั่งขวา สั่งงานด้วยการกดครั้งเดียวหรือกดแช่ มีมาตรวัดบอกระยะทางย่อยให้ถึง 3 ชุด บอกข้อมูลการขับได้ทั้งความเร็วเฉลี่ย อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย และเรียลไทม์ ระยะทางที่ขับได้ด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ และสามารถเข้าเมนูเพื่อปรับความสว่างไฟหน้าปัดได้ด้วย เรเว่รุ่นนี้ขับสนุกค่ะ พละกำลังมาแบบเนียนต่อเนื่อง อัตราเร่งจัดให้ตามน้ำหนักเท้า เรียกว่าทันทุกความต้องการ หรือถ้าชอบเล่นเปลี่ยนเกียร์เอง ลากรอบให้สูงหน่อย พร้อมฟังเสียงหวีดหวานของเทอร์โบ ยิ่งเพิ่มความเร้าใจ การตอบสนองทันใจทั้งช่วงออกตัว เร่งแซง ความรู้สึกในการเบรกให้จังหวะชะลอหยุดนุ่มนวล แต่ต้องกดแป้นเบรกลงไปลึกหน่อย ซึ่งโปรตอนเพรเว่ใช้ดิสเบรก4ล้อ พร้อมเสริมด้วยระบบไฟฟ้าอย่าง เบรกป้องกันล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD ทำหน้าที่กระจายแรงเบรกระหว่างล้อคู่หน้าและหลัง พร้อมระบบควบคุมการทรงตัว Electronic Stability Control และระบบป้องกันการลื่นไถล Traction Control ปิดท้ายด้วยอัตราบริโภคน้ำมันจากการแสดงผลผ่านหน้าจออัจฉริยะ ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95 แต่ตามสเปคเพรเว่สามารถเติมแก๊สโซฮอล์ E20 ได้ค่ะ ขับช่วงการจราจรหนาแน่น สลับขับเคลื่อนตัวได้ดี มีตัวเลข 10 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือวิ่งบนความเร็ว 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 13.69 กิโลเมตรต่อลิตร สรุปสั้นๆ โปรตอนเพรเว่ถูกพัฒนาดีขึ้นในหลายๆด้าน ทั้งคุณภาพการประกอบ รูปลักษณ์การออกแบบ หรือระบบช่วงล่าง รวมๆแล้ว สมรรถนะจากเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรเทอร์โบ ให้ความสนุกสนานและมั่นใจในการขับขี่เกินคาดค่ะบริการดุจญาติมิตร เพิ่มชีวิตที่สดใส ใช้รถใช้ถนนด้วยความอุ่นใจ ไปไหนๆแบบสบายๆ เมื่อเลือกทำประกันกับเรา โดยบริษัทประกันภัยชั้นนำที่คุณต้องการ โทร 081-555-8741
เข้มมันสะใจ ควิกรสต้มยำมันกุ้งควิกแสบแสบเข้าเส้น
นิสสันนาวาร่าใหม่พันแกร่ง แรงจัด ประหยัดจริง ครั้งแรกกับ Cruise Control ใหม่ในทุกมิติ นิสสันนาวาร่าใหม่ ยอดรถปิกอัพคุณภาพ พันแกร่ง แรงจัดประหยัดจริง
ใหม่ Mazda 3S Plus ดุสปอร์ตเต็มอารมณ์
อมรีออคิดพัทยา รีสอร์ทสวยคู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ตอบโจทย์ทุกการพักผ่อน หรือวันหยุดสบายๆของครอบครัวและคู่รัก